นะ อ่าอ่าคออกไม่ใช่คออกนะคอ อ่า ซี หนึ่ง ซี เจ็ด ที หนึ่ง ที เจ็ด แอล หนึ่ง เออไม่ใช่ ที หนึ่ง ที เจ็ด แอล ที แปด ที สิบสอง แอล หนึ่ง แอล ห้า ที่ก้นกบอ่าช่วงอกช่วงอก ที แปด ที สิบสอง อ่ะอ่าอันนี้อาจจะมาต้องให้พิเศษหน่อย <coughs> เพราะว่ารอบนี้ช่วยถ่ายรูปสวยมากๆเลยอ่า ได้จากถ้าไม่ได้ตากล้อง ซี เอ็น เอ็น มาถ่ายรูปนี่อาตมาก็ไม่ดังนะเนี่ย <laughs> โอเคถ้าใครเมื่อยก็นั่งเก้าอี้ได้นะแต่อย่าบังกล้องอาตมาก็แล้วกัน เอ้ยวันนี้ไม่ใช่อันนี้ก่อนอื่นเราจะมาเช็คดูเจ็ดจุดก่อน เจ็ดจุดว่าเป็นไงบ้างเจ็ดจุดนี้จุดที่หนึ่ง อ่า อ่าจุดที่หนึ่งเมื่อวานนี้รู้สึกว่าอาตมาจะทำให้ใครละทำให้คุณพัดใช่ไหมอ่าแล้วพวกเราขอบคุณอ่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยววันนี้หน่อยนะอ่าอะไรนะลำขนาดลำแต่แต่ขอบคุณเด้อขอบคุณนักๆนะพรุ่งนี้มาสักวันหนึ่งเด้อ <laughs> สาธุนะขอบคุณมากๆอ่าก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรนะร้าน ลองกำลำแต่แต่เนี่ยใครมาลำปางนะต้องไปลองดูถ้าเหมือนมาลองหมอฮูเตี้ยเนี่ยขอบคุณบ๊ายบายโอเคอ่า อนุโมทนาด้วย โอเคต่อไป อ่าเราจะมาเช็คปกติอ่าตอนแรกเราเราดึงอะไรนะตอนที่เราจับคอจับอะไรเราเราเราเช็คกำลังมือตรงไหนเราดันตรงนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เรามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ด้านด้านข้างด้านนี้อันนี้เราก่อนอื่นเราจะเช็คกำลังดูว่าเป็นไงบ้างเราก็จะเอามือนะนั่งก็ได้นะอ่านั่งสบายๆยืนแล้วปวดเมื่อยเป็นเกือบสิบนาทีนะ ออกแรงสู้ที่เก่งเก่ง โอ้อันนี้แรงยังดีอยู่นะแต่ไม่เป็นไรไหนแรงดีก็เดี๋ยวดูจุดอื่นน่าจะไม่ดี ออกแรงสู้อันนี้มือจะแตะตรงนี้อันนี้เราก็จะจับตรงนี้อ่าแล้วก็งัดลงมาเออไม่ไม่ไม่มีแรงไหมอันนี้ออกแรงสู้ดิ เอออีกข้างหนึ่ง เจ็ดจุดออกแรงสู้เนี่ยอันนี้ไม่มีแรงนะอีกอ่าจุดที่ อ่าสี่สามสี่อ่าที่ท้ายทอยออกแรงสู้สัญญาณหนึ่ง อันนี้ก็ไม่มีแรงโอ้ยสงสัยเพลียจริงๆออกแรงสู้ โอเคไม่มีแรงอ่ะหัวไหล่จับหัวไหล่เลยออกแรงสู้ โอ้ยไม่มีแรงจริงๆเพลียจริงๆออกแรงสู้ โอ้ยอ่อนหมดเลยนะอ่าอันนี้ เตรียมกันเรียบร้อยแล้ว โอเคต่อไปไอ้ท่าเนี่ยนะที่จะมาบอกเอามาไว้จิ้มหัวนี้จิ้มหัวนี้อ่าจิ้มหน้าผากเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยเราบอกว่าทางที่ดีเหมาะที่สุดก็คือว่าถ้าที่บ้านเรามีคนแก่คนเฒ่าอ่ะเอ๊ะไม่ไหนน้องอะไรน้องน้องน้องอะไรที่จะว่าจะเรียนไปทำให้แม่นะ อันนี้นี่น้องอายไม่ใช่น้องอายน้องไฟเดย์น้องอายนี่อีกคนหนึ่งละ ที่ลำปางลำปางคนลำปางนะ คนที่แก่คนที่เฒ่าเรากลับไปไม่สามารถที่จะกระดูกนวดอะไรได้หนักได้นะเราก็แค่ทำนี่ก็พออาตมาเองที่แรกอาตมาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะอาตมาเจอลูกศิษย์อาตมาอาตมาไปสอนที่ เค แอล ประมาณสามวันใช่ไหมสอนเสร็จแล้วโอ้โหอาตมาไม่มีพี่เลี้ยงอาตมาคนเดียวสิบแปดคนเหมาหมดเลยพอสอนเสร็จปุ๊บโอ้เพลียเสร็จแล้วที่นั่นเขารู้เอ่ออะไรนะลูกศิษย์ที่นั่งอาจารย์ขึ้นนอนเตียงเดี๋ยวจะจัดอะไรนะชาร์จแบตเตอรี่ให้มาขึ้นไปนอนปั๊บเดียวก็จับไม้นึงมาดึงก็ก็ก็อ่าแล้วก็เสร็จแล้วมาเช็คกำลังเอ๊ะทำไมมันตัวมันเบามันปิวเลยอ่าไม่เชื่อเราถามคนเมื่อวานได้เมื่อวานมีคุณพัดใช่ไหมอ่าก็ปวดโอ้โหไม่สามารถที่จะเรียนได้ทั้งวันเลยนั่งดูแค่นั้นวันนี้ก็เลยให้พักผ่อนกันเมื่อวานดึงดึงไปแล้วเป็นไงบ้าง เบานะดีขึ้นนะเออเนี่ยโอเคเราก็โอเคสบายเนี่ยแล้วก็อันนี้บางทีตอนหลังเนี่ยอาตมาไม่มาสอนข้อศอกข้อเข่าข้อมืออะไรเพราะอะไรอาตมาก็พยายาม มาทำแค่นี้ก็พอละนะเขย่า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 นะหมุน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 เนี่ยวันนี้ข้อมือก็มันก็ดีเท่าไหร่ ข้อมือไม่รู้เป็นนักมวยเก่าหรือเปล่าไม่รู้ อืม เนี่ยหมุนหมุนหมุนเขย่าเขย่าแล้วก็บีบบีบบีบนวดหน่อยอืมโอเคเวลาดึงอันนี้ใครใครจับปลาไหลบ้าง จับปลาไหลนี่ไงอ่าจับปลาไหลนี่จับไง ก็ต้องล็อกให้แน่นๆใช่ไหมอย่าให้มันหลุดใช่ไหมอ่ามันมันต้องแบบล็อกให้แน่นๆจับปลาไหลนะแล้วก็เหมือนกับลูกคลื่นนะเราจับดึงลูกคลื่นแต่ดึงเนี่ยพยายามนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการจัดลมปราณนะดึงลมปราณหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าให้พลังเนี่ยนะแล้วก็อันไหนที่ไม่ไม่ลมไม่ดีหรือว่าของไม่ดีเลยเนี่ยมันก็เราต้องถ่ายเทเขาออกเลยเนี่ยก็เราเรามาดึงนี่ปุ๊บเราดึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหเข้ามาตัวเราเต็มๆเราต้องบิดตูดไปอีกที่หนึ่ง โอ้โหไม่มีใครประตูนั่นเราดึงออกประตูนั้นเลยโอ้โหไม่ดังนะ โอ้ดังอยู่ไหมอืม โอ้ดังอยู่อ่าจับปล่อยไปเลยโอ้ดังดี อืม อ่ะเอาทิ้งไปอ่า โอเค ต่อไปนิ้วก้อยนิ้วก้อยไว้ตรงไหนนิ้วก้อยไว้ตรงใต้สะดือหัวเน่ากระดุกมาหน่อยสิ หัวเน่า หัวเน่าอยู่ตรงไหนนี่นิ้วก้อยไว้ตรงระหว่าง ไว้ตรง โอเคไว้ตรง หัวเน่านะ โอเคเสร็จแล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอะไรนะมีเขาจะมีผ้าขนหนูอ่าเขาจะไม่จับมือจับเท้าอะไรแต่เขาจะมีผ้าขนหนูแต่พอดีแต่มาไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะเขย่าหน่อย แล้วก็หมุนหน่อย หมุนกลับหน่อย อ่าเสร็จแล้วก็หมุนข้อเท้านิดหน่อยแต่บางทีคนที่เท้าเท้าแพงนะ แล้วก็กระตุกหน่อยกระตุกข้อเท้าหน่อย เราจะมาขอสายไฟข้างหลัง อ่าแล้วก็จับนะจับล็อกให้แน่นๆจับล็อกอ่านั่งย่อๆหน่อย อืมนั่งย่อๆบางทีเราจะเอาเท้ายันนี่หน่อยก็ได้ถ้ามันเคลื่อน หรือว่าจับ อ่าจับยันยันดึงใครที่มีข้อเท้าพลิกเท้าแพงเนี่ยได้หมดเลยบางทีถึงข้อเข่าถึงสะโพกเลยนะ อืมอืม อืมดึงสักสามครั้งก็ได้นะ โอเคอ้าวอันนี้เท่าไหร่ สี่หนึ่งสี่เจ็ดโอ้ดังอยู่นะอันนี้ อ่าโอเคอันนี้ โอเคอันนี้ โอเคอันนี้ ก้นกบโอ้ โอ้เห็นไหมก้นกบติดอ่าก้นกบติดที่สาเหตุก้นกบติดเนี่ยบางทีเรานึกไปตอนเราเป็นเด็กๆเราจะนั่งเก้าอี้ป๊บพอดีเพื่อนยกเก้าอี้ไปเรานั่งปุ๊บอ่าก็ได้ ก้นล้มก้นกระแทกเลยหรือว่าเราขับจักรยานล้มมอไซค์ล้ม หรือว่าเกี่ยวกับอะไรเคยล้มในห้องน้ำหรือว่าลื่นหรือว่าฝนตกอะไรเนี่ยเคยมีไหม ก้นกระแทกอันนี้แหละเนี่ยก้นกบเนี่ยบางทีก้นกบคนที่แบบระบบขับถ่ายลำบากเลยก้นก้นกบมันจะงอ รอบนี้จะมาไม่ได้สอนก้นกบจากกระดูกก้นกบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกันถ้าใครสนใจเรื่องสอนก้นกบให้อยู่ถึงพรุ่งนี้นะ อันนี้ไม่ดังเดี๋ยวเราจะมีอันนี้อยู่นะสาธิตอยู่โอ้โหเท้านี่ไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย อันนี้บางทีเราทำดูเหมือนไม่เหนื่อยนะทำแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะอ่า เห็นไหมอ่าดัง อ่าบางทีได้ข้อเท้าด้วยนะใครที่มีข้อเท้าพลิกเท้าแพงเนี่ยเท้าทุกๆด้วยอืมนะ อืมโอเค C หนึ่ง C เจ็ดเห็นไหม T หนึ่ง T เจ็ดอ่า T T แปด T สิบสอง L หนึ่ง L ห้าอ่านี่ก้นกบ อ่าข้างนี้ดังข้างนี้ไม่ดังอ่าไม่เป็นไร แค่ต่อไปมาอีกข้างหนึ่ง บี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  เขย่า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  หมุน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 กลับด้วยเดี๋ยวไม่งั้นมันไม่คืนอ่าอ่า อันนี้บางทีได้ทั้งข้อมือด้วยโอเค โอเคอันนี้ก็เอาไปให้คนที่อยู่ใกล้ๆนี่
หลบทันหลบทัน หลบทัน
อืม อ่าใช่ไหม อ่าถ้าใครเดี๋ยวเย็นนี้ใครดึงนิ้วไม่ลั่นนะแสดงว่าสอบไม่ผ่านนะพรุ่งนี้ไม่ให้ใบประกาศ โอเค อ่ารอบแรกตอนนี้เอามือมาวางมาเช็คเจ็ดจุดอีกรอบหนึ่ง อ่าเจ็ดจุดอีกรอบหนึ่ง โอเคมือมาจับตรงนี้เหมือนเดิม อ่าออกแรงสู้ โอ้โหมีแรงขึ้นแล้วเอามาที่หู ออกแรงสู้ มีแรงขึ้นเลยไหมออกแรงสู้ โอ้โหกดไม่ลงเลยที่ท้ายทอย โอเคออกแรงสู้ หัวไหล่ โอเคหัวไหล่ข้างหนึ่ง รู้สึกมีแรงขึ้นไหม นะมีแรงขึ้นเลยนะอันนี้แค่ทำแค่ ท่าเดียวนะเจอไปเดี๋ยวจะแถมให้ปกติอันเนี้ยเขาจะใช้เวลาเรียนสองวันนะโอ้ทฤษฎีด้วยปฏิบัติด้วยรู้ตัวสกัดยาด้วยยาด้วยเหมือนกับที่เขาสอนมาเนี่ยเขาเรียนสองวันแต่มามาสอนสองชั่วโมงพอละ ถ้าเราอยากเรียนเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์ที่มาเลเซียมาสอนต่อไปมือจะมาจับบรรจุตรงท้ายทอยหรือว่าเราเราไม่อยากจะจุดเดียวนะเราเอาอะไรนะจับให้หมดเลยก็ได้นะจับให้หมดเลยนะจับตรงท้ายทอยหมดเลยก็ได้หรือว่าจะจี้ตรงจุดนั้นก็ได้อ่าโดยเฉพาะจุดอะไรสัญญาณหนึ่งเนี่ย มีปัญหาเรื่องอะไรอ่า อะไรนะครับว่ามีรถอุบัติเหตุ เป็นไงบ้างใจหายใจคว่ำไหมตกใจไหมหรือว่าเราเดินเดินไปสะดุดอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรไปเนี่ยเขาว่าอะไรนะคือว่าทางอีสานทางเหนือก็ขวัญหายอ่ะเรียกขวัญอ่ะเคยมีไหม เรียกขวัญเราจะมีได้สายสิญจน์ใช่ไหมไปหาคนเฒ่าคนแก่ไปหาหลวงพ่อไปเอ้ยไอ้กันก็ว่าตกตรงนี้หล่นตรงไหนเขากลับมาบ้านเด้อจะไปเนี่ยแล้วก็มัดสายสิญจน์เคยไหมไหมเอออันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เหมือนกับเลือกขวัญนะใครที่เด็กๆหกลงหกล้มแบบบางครั้งโดนลมเพลมพัดอะไรที่แบบว่ามันตัวเขาไม่รู้ไปลองลอยอยู่ตรงสามแยกหน้าประตูวัดหรือตรงไหนเออไม่กลับมาเออ แบบเป็นเออเออหน่อยนะเออเนี่ยก็เรียก เหมือนกับเรียกขวัญอันนี้นะ อืมอืมโอ้โหข้อมือมันขยิบ อืมก็เหมือนกันมาขยับขยับหน่อย แล้วก็บีบหน่อยโอเคแล้วก็ดึงเหมือนเดิมมันก็อันนี้จะเป็นโฟกัสไปเป็น นะด้านด้านนี้หน่อยนะมันจะโฟกัสเป็นจุดๆไปแต่มันจะไม่ดังเหมือนที่แรกละ อืม นะด้านดังหน่อยหนึ่งไหม ที่ที่มันดังแต่ละข้อแล้วมันไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้ดังข้อนี้ข้อหนึ่งข้อนี้ข้อหนึ่งนะโอเคสลับข้าง อ่ะอันนี้มาไว้ตรงเอวประมาณ แอล สี่ แอล ห้า เราเห็นภาพนี้หรือเปล่าเนี่ยภาพพวกนี้มีความหมายหมดนะให้เราถ่ายเก็บไว้นะเออเนี่ยไหม อ่า ซี หนึ่ง กับ แอล ห้า เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันใช่ไหม ซี สอง กับ แอล สี่ มีความสัมพันธ์กัน ซี สี่ กับ แอล สาม มีความสัมพันธ์กัน ซี ห้า กับ L เนี่ยมันก็จะมาจนถึงเนี่ยอะไรนะ ซี แปด อ่า อ่า ที่ ที่เท่าไหร่ ที ห้า กับ L เอ้ย T T ที เจ็ด ที่ แอล หก เนี่ยมันก็จะมันจะสัมพันธ์กันต้นต้นอ่าเนี่ยความหมายมันอันนี้มันจะสัมพันธ์กันนะอ่าที่จริงมือเอาไว้ตรงคอ มือไว้จับตรงคอ ไม่ไม่เอาด้านนี้อ่าอันนี้ถ้าคนเอวไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ยอ่าปวดหลังปวดเอวเนี่ยเราสามารถจัดกระดูกไม่ได้หรือว่าอะไรเนี่ยเราจัดนี้นะ จับขึ้นไปนิดหน่อย โอเคได้ อืม อืม อืมโอเคอ่ะดึงอีก ดึงอีกอืม อืมในนี้ดูนะก้นกบจะดังไม่ดัง ไม่ดังนะไม่ดังเอาแรงๆเลย เห็นไหมดังได้ไหมเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่ช่องเอวก้นกบปักอ่าเนี่ยไอ้ที่มันติดลมอะไรมันติดตรงเอวเนี่ยอ่ะหลุดเลยนะอ่าลมมันก็เดินลมปานอะไรแต่มันเดินดีแล้วนะ อ่าถ้าไม่อันนี้มันจะเป็นโฟกัสเป็นจุดๆไปอันข้อที่ไหนไม่ดังอืม เนี่ยดังเลยไหมตรงเอว ตรงอกใช่ไหม เห็นไหมตรงนี้ดังป๊อกเลยเพราะว่ามันจะโฟกัสเอวมันดังแล้วมันก็ดังอีกนะแต่คือว่าอันแรกนี่มันแค่ปรับล่นตัวเอาไม่อ่าอันที่สองนี่มันจะโฟกัสแต่ละที่นะบางทีถ้าเวลาเราทำเนี่ย เราแค่อะไรนะ เราปวดไหล่ไหล่ยกไม่ขึ้นไหล่ติดแล้วก็มือวางตรงไหล่ก็ได้แล้วตรงไหนเจ็บเราไว้ตรงนั้นอ่านะอ่า ยกมือออกมาเขย่าอีกทีนึง เห็นไหม ยังดังอยู่เลยนะ อ่า อ่า รับเต็มๆเลยรับพลังบวกบวกดีๆหล่อๆเลย อ่ะเช็คเจ็ดจุดอีกทีหนึ่งโอ้เกือบจะหลับแล้วทำท่าเนี่ยถ้าใครไม่หลับเนี่ยแสดงไม่ใช่นะทำแล้วโอ้โหมันเคลิ้มมันสบายมากไม่เหมือนโหดแบบที่เราเรียนตอนสองวันที่ผ่านมานะโอเคออกแรงสู้สิ มีแรงขึ้นนะออกแรงสู้ ออกแรงสู้อีกข้างหนึ่ง เอาแรงเอาไว้ที่ท้ายทอย เอาไว้ที่ท้ายทอย หัวไหล่เจ็ดจุด หัวไหล่ โอเคเอานอนตะแคงลุกขึ้นสิ อันนี้แต่มาไม่ได้จัดอะไรลองลงลองลุกขึ้นมา บิดขี้เกียจอะไรเป็นไงบ้าง ลงไหม ฮะเบาตัวไหม เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแค่ทำเนี่ยบางทีคนแก่คนนั้นโอ๊ยทำไมยืดอกยืดเอวได้เบาตัวเลยเพราะว่าลมปราณเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเราเห็นภาพอันนี้ไหมเห็นไหม ปลายนิ้วมือเราจะมีอะไรนะ ศูนย์รวมปลายประสาทใช่ไหมวันวันนี้ว่าจะให้ดรท่านพูดละลืมไปไม่ใช่ลืมเวลานั้นกินไปเยอะเราหน่อยไม่เป็นไรแล้วนะอ่าเนี่ยดึงมันเป็นศูนย์รวมปลายแล้วดึง ปลายนิ้วมือนี่ทับปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้อะไรนะ ทำให้อะไร มันเราจัดนวดคลายไปทั้งตัวเลยอ่ะแล้วนั่งหงายหน่อยบางทีส่วนมากเนี่ยตอนหลังเนี่ยถ้าอาตมาเจอคนแก่เนี่ยอาตมาก็จะดึงนิ้วมือมือเสร็จแล้วอาตมาก็จัดเลยบางทีอาตมาก็ไม่เทศแล้วเพราะว่าการเทศเสียเวลาหน่อยขยับลงหน่อย อืมเห็นไหมสบายสบายนะก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะมันอ่อนแล้วไหม นะอ่าไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรมากเลยไหมเขากอดอ่อนแล้วไหม อืมโอเคขยับลงนิดหน่อย เห็นไหมอ่าดูดูนะจัดออกก็เหมือนกัน เห็นไหมดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บเลย เหมือนกับ โอเคนอนตะแคง ปกติเนี่ยทำอันนี้เสร็จแล้วถ้าคนแก่มาก็จะทำท่าโปโดแล้วมาทำจัดสามท่านี้แต่ถ้าคนหนุ่มๆแต่มันก็จะจัดอันนั้นก่อนแล้วก็มาจัดนิ้วมือต่อนะมันก็จะง่ายนะ เห็นไหมอ่าอีกข้าง เข้าข้างในหน่อย อืม อาจจะเก่งไปสบายอึ๊บ อ่าเสร็จแล้วแค่นี้ อ่าไปจ่ายตังค์เคาน์เตอร์ได้เลย <laughs> แล้วก็โล่งเบากว่าเดิมอย่างเงี้ยอ่าเอาเดี๋ยวจัดเตียงให้ดีๆเดี๋ยวจะทำท่านี้เสร็จอ่าไม่เกินห้าโมงครึ่งนะคิดว่าอ่าวันนี้เราเลทหน่อยนะเพราะว่าเวลาเราถูกกินไปหลายชั่วโมงนะ ฮะหกโมงได้เลยนะโอเคอ่ะหมอหมอ อ่าหมอโอเคสาธุขอบคุณมากๆเลย เช็ดเตียงหน่อยก็ได้ โอเคหมอรถไปไหน หมอรถเดี๋ยวนี้ มีใครจะนอนไหมเนี่ยไม่มีใครนอนแต่มานอนนะ แต่มาเขานอนเลยกันท่านี้แต่มาชอบ